คน การจับจ่ายใช้สอยก็ขอให้พี่น้องทั้งหลายรู้จักประมาณกับความพอดีพอดีบ้าง อย่าให้สุรุ่ยสุร่ายเสียจนเกินไปถึงกับว่าจะดูไม่ได้นะเวลานี้นะ นี่ก็ความเป็นความเสียหาย ของชาติเราเหมือนกันความประหยัดมัธยัสถ์เป็นความหนุนชาติของเราให้มีความแน่นหนามั่นคงยิ่งขึ้นนะ แต่ความสุรุ่ยสุร่ายไม่รู้จักประมาณในการกินอยู่ใช้สอยนี่เสียเสียมากนะ ให้พากันคิดทุกอย่างทำท่านสอนตรงไหนจะไม่ผิด เราพูดอยู่คอยฟังเสียงอัดเสียงธรรมให้พยายามให้พยายามปรับปรุงแก้ไขตัวเองเข้าสู่ธรรมแล้วจะค่อยดีขึ้นดีขึ้น แต่เราจะคอยให้กิเลสพาดีอย่าหวังเลยนะยิ่งดีดยิ่งดิ้นเท่าไรยิ่งพันเข้าไป เหมือนลิงทอดแหนั่นแหละ ในนิทานลิงทอดแหแล้วก็เคยได้อ่านตั้งแต่สมัยเราเป็นนักเรียน ลิงทอดแหเนี่ยมีอยู่ในบาลีนู่นนะอยู่ในชาดกนะเวลาไปอ่านเรียนทางด้านธรรมะจึงไปเจอท่านถอดออกมาจากชาดก มาเป็นหนังสือตอนนั้นจะว่าอะไรนิทานอีสปบ้างหรืออะไร ธรรมจริยาบ้างตั้งแต่เราเป็นนักเรียนเราอ่าน อ่านใน เวลาเรียนหนังสืออยู่ ทีนี้เวลาเราบวชจะไปอ่านที่ไหนได้มันอยู่ในชาดก ไม่ใช่ธรรมดานะท่านเอามาถอดออกมาเป็นคติเครื่องสอนพวกเรานั่นแหละ อย่างที่ว่าลิง ทอดแหนี่ก็เหมือนกัน นี่พวกเราอย่าให้เป็นลิงทอดแหนะนิทานท่านมาสอนแล้วสอนคนไทยเราสอนมาตั้งแต่เราเป็นเด็กนั่น ท่านสอนเป็นคติเครื่องเตือนใจ เห็นไหมบรรพบุรุษของเรามีความเมตตาสงสารกุลบุตรสุดท้ายภายหลังสอนมาเรื่อยๆให้เป็นคติเครื่องเตือนใจ เราผู้เป็นกุลบุตรก็ควรจะรับอาจรับธรรมท่านไว้เป็นคติเครื่องเตือนใจตัวเองและสอนลูกหลานต่อไปนะ นี่อย่างที่ว่าลิงพันแหพันลิง นี่แหละเห็นเขาทำอะไรแล้วก็เอาเยี่ยงอย่างเขามาสิ ลิงนั่นแหละคนไปทอดแหลิงก็อยู่ต้นไม้มันก็ดูเห็นคนลิงคนทอดแหทอดแหนี่พอเขา เขาปล่อยแหแล้วลิงก็ไปคว้าแหโดดลงมาจากต้นไม้มาคว้าแห มันจะทอดหาปลาเหมือนคนนั่นแหละทอดแหไปลิงเนี่ย ไอ้แหเลยพันหัวพันลิงแล้วตายจมน้ำนั่นเห็นไหมล่ะเนี่ยที่มันไม่ใช่วิสัยไปทำเขามันมันเป็นอย่างนี้ถึงขนาดตัวตายเลย นี่อะไรที่ไม่ใช่วิสัยแห่งความถูกต้องดีงามแล้วอย่านำมาใช้ ความถูกต้องดีงามท่านว่าเป็นวิสัยเป็นคติอันดีงามควรนำมาใช้ใครเป็นคนดีคนดีให้ถือมาเป็นคติตัวอย่างเพื่อพร่ำสอนตัวของเราแล้วแก้ไขตัวของเรานี่เรียกว่าเป็นคติอันดี อืมอะไรไม่ไม่ดีให้ปัดออกปัดออกอย่านำมาสนิทติดจมกับเราเราจะเป็นแหพันลิงลิงพันแหก็ไปแล้วนะ ให้ระมัดระวัง เพราะการกินอยู่ใช้สอยนี่รู้สึกเราจะฟุ้งเฟ้อเห่อมากอยู่ในเมืองไทยของเรา ตามธรรมดาเมืองไทยเราเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเราไม่เคยมีความเดือดร้อนวุ่นวายกับการอยู่กินใช้สอยตลอดมานะในเวลานี้ก็ ของที่มันสิ่งต่างๆที่เป็นเครื่อง ล่อลวงอะไรก็แล้วแต่เถอะมันเล้าตาเล้าใจเล้าทุกอย่างแล้วทำให้เราเพลินไปตามๆกันนั่นแหละ อะไรผ่านเข้ามามันก็เลยกลายเป็นของดีเพราะไม่เคยเห็นนี่นะ อันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีเงินคว้าออกเรื่อยเอาเรื่อย คว้าในกระเป๋าคว้าไปคว้ามากระเป๋าก็แฟบเนี่ยหัวใจยังอยากอีกนี่นี่แหละทำให้เสียแล้วนะขอให้พี่น้องหลายใช้ความอดทนบ้างนะการจะปฏิบัติตัวให้เป็นคนดีเพื่อความแน่นหนามั่นคงต้องใช้ธรรมะธรรมะต้องถูกต้านทานจากกิเลสที่คือว่ากิเลสมันอยากเอาไปใช้ที่นี่ธรรมะว่าไม่สมควรอันนี้ไม่ควรที่จะซื้อ อันนี้ไม่สมควรที่จะเอานี่ธรรมะท่านเตือนบอกว่าไม่สมควร แต่กิเลสมันมันดื้อมันจะเอามันจะเอานี่แหละมันต้านทานกันเราก็หากห้ามไม่ทำ กิเลสก็จะเอานี่แหละมันต้านทานกันที่ว่าอดทนมาบ้างนะว่ะ ทนต่อกิเลสมันต้านทานเราไม่ทนไม่ได้นะ ต้องอุตส่าห์พยายาม นี่เอาก็มาเป็นคติให้พี่น้องทั้งหลายฟังได้ดี พระที่ท่านปฏิบัติอยู่ในป่าแล้วก็เข้ากันได้นี่แหละนิสัยที่เป็นอัตเป็นธรรมด้วยกัน ไป ไปภาวนาอยู่ในป่าไปได้อาหารดีๆมา ตามความนิยมนิยมของโลกที่ยอมรับกันว่าอาหารใดดีขนาดไหนไม่ดีขนาดไหนมันก็รู้ด้วยกันทุกคน นี่เวลามาแล้วเห็น อาหารดีจิตมันขยับขยับขยับใส่เลยมันขยับใส่อาหารนั่นดีประหนึ่งว่าตำหนิสิ่งไม่ดีพร้อมกันไปในตัว นี่พระท่านก็รู้ฮะมันเก่งขนาดนี้ยังไม่ได้กินมันโดดซะก่อนแล้วเลยว่าท่านเลยเอาอาหารที่ดีๆนั่นไปใส่บาตรคนอื่นท่านไม่เอา ท่านไม่เสริมนั่นแหละเห็นไหมล่ะก็ของดีของดีต้องต้องการช่องชอบใช่ไหมท่านทำไมถึงหักกับมัน มันเอามานี่กับพระก็เล่าให้ฟัง พระกรรมฐานท่านมักทรมานท่านอย่างนั้นมันมีอยู่ทั่วไปสำหรับวงกรรมฐานแล้วเป็นพื้นเพมักดัดเจ้าของอย่างนั้นแหละ เวลาอาหารดีๆแล้วจิตมันขยับขยับ เนี่ย โอ้ยังไม่ถึงไหนเนี่ยจะโดดกินก่อนแล้วนี่นะของนี่ยังไม่ได้ถึงบาทเลยเห็นมองอยู่นั่นเอาอีกแล้วมันขยับแล้วท่านพอได้มาปั๊บท่านเลยไปใส่บาตรองค์อื่นจะอันดีๆท่านไม่เอาดัด นี่เรียกว่าดัดความโลภของเจ้าของ แล้วก็ความเป็นธรรมก็มีขึ้นมาที่อย่างนี้เราดัดได้อย่างอื่นเราก็พยายามดัดอย่างเดียวกัน ดัดไปดัดมามันก็เคยต่อนิสัยกิเลสที่ฝืนเราฝืนเรามันก็ไม่รุนแรงต่อไปคนความดีของเราก็ก้าวขึ้นสะดวกสะดวกความเร็วนั้นมันค่อยๆอ่อนตัวลงอ่อนตัวนี้เกิดขึ้นจากการฝึกฝนอบรมดัดแปลงตัวเองต้านทานสิ่งไม่ดีทั้งหลายอย่าให้เข้ามาใกล้ชิดติดตัวเราให้พากันระวังสิ่งนี้จำเป็นมากที่เราจะต้องปฏิบัติสมชื่อสมนามว่าเราเป็นชาวพุทธ คำว่าพุทธศาสนาเนี่ยคือคำสอนเครื่องดัดแปลง ให้ดีงามทุกอย่างแต่ว่าคำสอนผลก็คือความสงบเย็นใจสำหรับประชาชนถ้าเป็นธรรมะสูงกว่านั้นหลุดพ้นจากทุกข์ด้วยอำนาจแห่งธรรมนี้ทั้งนั้นแหละ เรื่องกิเลสเราไม่เคยเห็นในที่ไหนที่ไหนว่าพาคนให้รับความสุขความเจริญมีแต่พา คนจมเท่านั้นแหละถ้าดิ้นก็ประมาณเท่าไหร่ยิ่งจม ไม่มีฟันฟื้นขึ้นมาได้เลยก็ขอให้พี่น้องชาวพุทธเราได้พิจารณารู้เนื้อรู้ตัวบ้างนะอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวการอยู่การกินการใช้การสอย ขอให้รู้จักประมาณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเราเพราะเราเป็นผู้รับผิดชอบในการได้การเสียทุกอย่างถ้าเรารอบคอบเราก็ไม่เสียมากนะสิ่งสิ่งที่ได้มาก็เป็นผลเป็นประโยชน์ด้วยเหตุผลคืออาจทำเป็นเครื่องกล่อมเกลาจิตใจหรือ เตือนใจของเราเสมอเราอย่าปล่อยตาม นิสัยนิสัยนั้นมันเป็นกิเลสฝังใจนะ เราต้องต้องการใดก็เอาตามความต้องการความต้องการเลยเป็นนิสัยไปเลยที่นี่ก็ไหลไปเลยทางต่ำไม่มีการยับยั้งใดเลยเพราะเราไม่เคยยับยั้งเมื่อมีธรรมก็ไปนำไปปฏิบัติแก้ไขดัดแปลง เช่นอย่างพระท่านมาปฏิบัติเห็นตัวอย่างอย่าง ท่านเอกของศาสดาเอกของเราพระพุทธเจ้าท่านเป็นกษัตริย์เวลาเสด็จออกทรงผนวชแล้วอะไรแต่แต่ก่อนที่ยัง อยู่ในพระราชวังอะไรจะ สดสวยงามมีคุณค่ามีราคามากเท่ากับของกษัตริย์ล่ะ เวลาท่านเวลาท่านเสด็จออกทรงผนวชไปขอทานเขากินจนขนาดที่ว่าจะเสวยไม่ได้อาหารในนั่นเพราะอาหารเดินไปเขาให้เป็นคนขอทานสภาพคนธรรมดาธรรมดาไม่ใช่อาหารเพื่อกษัตริย์นี่นะ นี่เวลาท่านบิณฑบาตกลับมาแล้วจัดของลงใน บาตรที่จะฉันนี่นั่นที่จะเสวยมันเสวยไม่ลง มันฝืนฝืนมวนท้องอะไรท้องเป็นไปหมดทุกอย่างท่านก็นำมาสอนตัว อันนี้อยู่คืออยู่ข้างนอกก็ว่าเป็นของไม่ดีแล้วว่าอะไรดีเดี๋ยวนี้อ่ะไม่กล้าที่จะเอาเข้ามาข้างในไม่กล้าไม่กล้ากินมางั้นเป็นนะว่าอันนั้นไม่ดีแล้วข้างในของเรานี่ดีขนาดไหนเอามาดูสินะดีหรือเลวข้างในนี้ยิ่งเลวกว่านั้นอีกนั่นเห็นไหมท่านว่าเนี่ยท่านสอนท่าน อืมทำไมอยู่ข้างนอกมันไม่มีอะไรข้างในมีพิษมีภัยน่าเสียเสียน่าเกลียดมากแล้วทำไมเราไม่ตำหนิล่ะ มันก็ของสิ่งนี้มันคู่ควรของกันและกันได้เราอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้นเป็นเครื่องหนุนความสวยความงามไม่เห็นมีอะไรมาหนุนเรานั่น ความอิ่มพอกับจากอาหารที่หนุนเข้าไปนี่เท่านั้นเป็นความพอเหมาะพอดีและเลี้ยงอัตภาพมาได้ตลอดนี่ท่านบังคับให้เสวยนั่นเป็นอย่างนั้นนะ นี่ท่านก็บังคับท่านฟังที่กษัตริย์ท่านบังคับท่านนี่ขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งอดพระกยาหารฟังตั้งสี่สิบเก้าวันใครมีใครอดบ้างในเมืองไทยของเราเนี่ยถึงสี่สิบเก้าวัน ศรีสาราชกุมารท่านอดได้ท่านฝึกนั่นแหละอย่างนั้นแหละ ใครจะไม่หิวไม่โหยใครจะเป็นทุกข์ใครจะไม่อยากต้องอยากเพราะความนี้โหยแต่ก็ทงเอาเพื่อความดีกว่านี้เลิศเลอยิ่งกว่านี้มีนั่นท่านก็ฝึกเอานี่แหละเป็นอย่างนั้นนะนี่ตัวอย่างที่ท่านท่านฝึกมายกมาเพียงคติเพียงย่อๆให้พี่น้องหลายฟังเราไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องอดแบบศาสดาขอให้มีลูกศิษย์มีครูเดินตามรอย รอยเรารอยเล็กก็เดินเป็นตามรอยเล็ก รอยเล็กรอยใหญ่รอยขนาดไหนเดินไปตามร่องรอยฐานะของตน อย่าให้มันเลยเถิดนะ นี่ถูกต้องให้มีการฝึกบ้างอยากเป็นคนดีให้พี่น้องลูกหลานทั้งหลายนำคติธรรมเป็นเครื่องเตือนจิตใจของตนว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งอยู่กับเราความผิดความถูกอยู่กับเราเราเคลื่อนไหวไปนี่ส่วนมากมักจะเป็นความผิด ความถูกไม่ค่อยมีเพราะไม่ได้คิดได้อ่านทีนี้เมื่อเวลามีธรรมะเข้าไปก็เป็นเครื่องรับกันสะดุดออกมาสะดุดออกมาเอ๊ะท่านสอนว่างั้นนี่ผิดหรือถูกนาเนี่ยสะดุดพอพอรู้ว่าผิดเริ่มมันถอยของมันถอยของมันนี่เริ่มฝึก งั้นฝึกไปฝึกไปมันก็กินต่อนิสัยมองเห็นภาพปั๊บผิดหรือถูกมันรู้แล้วควรทำไม่ควรทำมันรู้มันถอนตัวทันทีทันทีนี่คือการฝึก ฝึกไม่อยู่ไม่ถอยคล่องแคล่วว่องไวแล้วรู้ตัวทันทีนั่น นี่พากันเข้าใจนะ การปล่อยเนื้อปล่อยตัวตามอัธยาศัยนี้ไม่ดี อืมจะทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยนับแต่เราไปหาบ้านเมืองที่เป็นส่วนรวม ด้อยลงด้อยลงและล่มจมไปได้นี่นี่ยิ่งค้าเข้าด้วยประเทศเขตแดนของชาติใดเมืองใดเข้ามาสะสมปนเปกันนี่มีอะไรบ้างที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเมืองไทยจะเป็นทำให้ไทยได้ได้เปรียบได้ผลได้ประโยชน์หรือจะทำให้เมืองไทยเราเสียให้พากันพิจารณาให้มากนะ นี่เหล่านี้เป็นของสำคัญมากอยู่ นี่ให้คิดเอานะ ให้มีการฝึกฝนอารมณ์บ้างดังพระท่านตั้งใจอัตธรรมท่านเป็น นักฝึกฝนเป็นนิสัย ติดหัวใจท่านเลยล่ะ การฝึกฝนอารมณ์อยู่ทุกอิริยาบถท่านจะระมัดระวังตลอดเวลา อืมไม่ว่ากิจงานใด จะเข้าในว่าความถูกหรือไม่ถูกท่านจะรู้ทันทีทันทีนั่นท่านฝึกท่านจนชินเป็นนิสัยไปเลยเมื่อฝึกไปนานๆนั้นก็ราบรื่นเป็นนิสัยไปเลยเหมือนคนไม่ฝึกตนปล่อยตามเลยตามเลยตามกิเลสตัณหามันก็ไหลไปเลยมีแต่ความเสียหายนี่ให้จำเอา นี่ยิ่งเราเป็น เวลานี้เป็นเวลาที่ช่วยชาติบ้านเมืองซึ่งเป็นความจำเป็นของทุกๆท่าน ทั่วเมืองไทยของเราให้พยายาม สงวนตัวให้ดีอย่าจับจ่ายสุรุ่ยสุร่ายจนเกินไปและ